การแสดงความคิดเห็นบทเรียนเรื่องเทพเสินหนง บิดาแห่งการเกษตร สวัสดีครับน้องๆ กลับมาพบกันอีกครั้งแล้วนะครับ วันนี้เราจะไปฟังเรื่องเทพเสินหนง บิดาแห่งการเกษตรกันครับ น้องๆอยากฟังกันหรือยังครับ ถ้าอยากฟังแล้วเราไปฟังพร้อมๆกันเลยครับ
พ่อครับกำลังทำอะไรอยู่ครับ
ไม่ได้ทำอะไร มีอะไรเหรอวิน
พ่อครับรู้จักตำนานของเทพเสินหนงหรือเปล่าครับ
รู้จักสิลูก คุณปู่เคยเล่าให้ฟัง
ถ้าอย่างนั้นพ่อช่วยเล่าให้ผมฟังหน่อยได้ไหมครับ
ได้สิ ตั้งใจฟังดีๆล่ะ มนุษย์ในยุคดึกดำบรรพ์ไม่รู้จักทำการเพาะปลูกและเลี้ยงสัตว์ พวกเขารู้จักแต่วิธีการหาอาหารมาประทังชีวิตอย่างง่ายๆ เช่น การล่าสัตว์ป่า เมื่อล่าสัตว์ป่ามาได้ พวกเขานำเนื้อสัตว์เหล่านั้นมากินดิบๆ ชีวิตความเป็นอยู่ในยุคนั้นจึงลำบากแร้นแค้นมาก มนุษย์มักจะประสบกับความอดอยากหิวโหยเป็นประจำ ต่อมาเทพเสินหนงถือกำเนิดขึ้นบนโลกมนุษย์ เขานำใบไม้ใบหญ้าและเปลือกไม้ต่างๆ มาฟั่นเป็นเชือกที่แข็งแรงมากเส้นหนึ่ง และใช้เชือกเส้นนั้นเป็นแส้ เขาหวดแส้ไปตามพื้นดินเพื่อโกยต้นไม้ใบหญ้าทุกชนิดมากองรวมกัน จากนั้นก็ชิมดูว่าต้นไม้ใบหญ้าชนิดไหนกินได้ ชนิดไหนกินไม่ได้ ในที่สุดเทพเสินหนงก็เลือกธัญพืชได้ห้าชนิดคือ ข้าวสาลี ข้าวโพด ข้าวเจ้า ข้าวฟ่าง ถั่วต่างๆ แล้วเขาก็เรียกชาวบ้านมาประชุมและสอนให้ชาวบ้านรู้จักทำการเพาะปลูก แยกแยะว่าพืชชนิดไหนกินได้ ชนิดไหนกินไม่ได้ หลังจากที่เทพเสินหนงสอนชาวบ้านเสร็จเรียบร้อยแล้ว ฝนก็ตกลงมาห่าใหญ่ ชาวบ้านรีบนำเมล็ดพืชเหล่านั้นไปปลูกตามวิธีการที่เสินหนงสอนไว้ หลังจากหว่านเมล็ดพันธุ์พืชได้หลายวัน ฝนก็ไม่ตกอีกเลย ต้นกล้ากำลังจะแห้งตาย ชาวบ้านจึงเดินทางไปขอความช่วยเหลือจากเทพเสินหนง เทพเสินหนงถือแส้วิเศษไว้ในมือ แล้วหวดแส้ไปบนพื้นดิน บนพื้นดินก็ปรากฏบ่อน้ำใสๆขึ้นหลายบ่อ น้ำเหล่านั้นไหลเข้าไปในท้องนาหล่อเลี้ยงต้นกล้าให้เจริญงอกงาม ใกล้จะถึงฤดูเก็บเกี่ยวแล้ว รวงข้าวสุกเหลืองอร่ามทั่วท้องทุ่ง ขณะนั้นเองก็มีสัตว์ประหลาดตัวหนึ่งออกมาอาละวาดตามท้องไร่ท้องนา เป็นยังไงบ้างครับน้องๆ กำลังสนุกอยู่เลยใช่ไหมครับ ถ้าน้องๆคนใดอยากพักกับกิจกรรมสนุกๆ สามารถกดปุ่มที่อยู่ด้านล่างได้เลยครับ น้องๆครับ เดี๋ยวเรามาฟังเรื่องราวของเทพเสินหนงกันต่อนะครับ เทพเสินหนงเห็นสัตว์ประหลาดตัวนี้เข้า ก็ทราบทันทีว่ามันคือปีศาจควายที่หนีลงมาจากสวรรค์ เทพเสินหนงใช้แส้วิเศษไล่หวดปีศาจควายเป็นการใหญ่ ปีศาจควายตกใจกลัวจนวิ่งหนีหัวซุกหัวซุน มันหนีพลางกัดกินธัญพืชไปพลาง ขณะที่มันกำลังกัดต้นข้าวเกาเหลียงอยู่นั่นเอง เทพเสินหนงก็ไล่มาทัน พร้อมกับใช้แส้หวดปากของปีศาจควายจนเลือดไหลทะลัก ในเวลาต่อมาต้นข้าวเกาเหลียงจึงมีสีแดง ปีศาจควายยังไม่สิ้นพยศ มันวิ่งเข้าไปในไร่ข้าวกัดกินต้นข้าวเป็นการใหญ่ มันวิ่งหนีออกจากไร่ข้าวเข้าไปในไร่ถั่ว เทพเสินหนงไล่ตามมาอีก ใช้แส้หวดปีศาจควายดัง เพี้ยเพี้ย ฟันบนของเจ้าปีศาจควายถูกแส้หวดจนหลุดร่วงออกมาหมด มันเจ็บปวดมาก ร้องมอ มอ และไม่กล้ากัดกินธัญพืชอีกเลย เทพเสินหนงจับปีศาจควายเอาไว้ แล้วใช้เชือกสนตะพายจมูกของมัน แล้วสั่งสอนปีศาจควายว่า นับแต่นี้ต่อไป เจ้าจงอยู่บนโลกมนุษย์ช่วยมนุษย์ไถนาเถิด อย่าเกเรอีก ไม่เช่นนั้นข้าจะเฆี่ยนตีเจ้าให้ตายเสีย ปีศาจควายมองดูแส้ด้วยความหวาดกลัว แล้วกล่าวอย่างไม่เต็มใจว่าก็ได้ แต่ว่าบนโลกมนุษย์นี้มียุงมีแมลงชุมมาก ข้าทนไม่ไหวดอก เทพเสินหนงกล่าวว่าไม่เป็นไร ข้าจะให้แส้วิเศษไว้ปัดแมลงแก่เจ้าอันหนึ่ง นับแต่นั้นมาควายจึงมีหางคล้ายแส้และมันจะใช้หางของมันปัดแมลงที่มารบกวนมัน มนุษย์รู้สึกขอบคุณเทพเสินหนงมากที่สอนให้พวกตนรู้จักเพาะปลูกทำให้ไม่ต้องประสบกับความอดอยากหิวโหยอีกต่อไป ดังนั้นจึงยกย่องให้เทพเสินหนงเป็นเทพปรมาจารย์แห่งการเกษตร เป็นยังไงบ้างวินได้ฟังตำนานของเทพเสินหนงแล้วเป็นยังไงบ้าง
ท่านสุดยอดมากเลยครับพ่อ แถมยังได้ข้อคิดดีๆอีกมากมายด้วยครับ
ป่ะเราเข้าบ้านกันดีกว่า
ครับพ่อ
เป็นอย่างไรบ้างครับน้องๆ ได้ฟังตำนานของเทพเสินหนงแล้วสนุกไหมครับ
ช่วงนี้ชี้แนะ
เทพเสินหนงอาจเป็นมนุษย์ดึกดำบรรพ์เมื่อ สามพัน ถึง สี่พัน ปีมาแล้ว เล่ากันว่าเทพเสินหนงก็คือจักรพรรดิเอียนตีซึ่งเชี่ยวชาญด้านการเกษตร การชลประทาน และผู้คิดค้นตำรับยาสมุนไพรใช้รักษาโรคได้ตั้งแต่สมัยโบราณ น้องๆครับได้ฟังเรื่องราวของเทพเสินหนงกันแล้วสำหรับวันนี้ได้หมดเวลาลงแล้วพี่ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ